วันนี้เราจะพาทุกคนมาออกตัวให้มันแบบรอบตัดแบบออกตัวให้มันตัดไปเลยดูกันว่าเราจะตกข้างทางหรือเปล่านะก็ก่อนอื่นเราก็ อย่าพูดพร่ำทำเพลงนะให้เขาเจิมก่อนแล้วกัน
เอากูอีกแล้วเหรอ
เออ
กูอีกแล้ว
ใช่ฮะ
อีกแล้วเหรอ
เจิม ไอ้เหี้ยกูเกิน ยังไม่ทันได้ออกเลยอ่ะ
เออลงซะแล้ว
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย ออกตรงนี้เลยออกตรงนี้เลย <laughs> ไอ้เหี้ย
โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผมพวกกับผมฟลุ๊คซิ่งเช่นเคยนะเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาออกตัวให้มันแบบรอบตัดแบบออกตัวให้มันตัดไปเลยดูกันว่าเราจะตกข้างทางหรือเปล่านะก็ก่อนอื่นเราก็อย่าพูดพร่ำทำเพลงนะให้เขาเจิมก่อนแล้วกัน
เอากูอีกแล้วเหรอ
เออ
กูอีกแล้ว
ใช่ฮะ
อีกแล้วเหรอ
เจิมฮะเจิมเจิม
กูอีกแล้วเหรอ
อืมก็คือ วันนี้เราเพิ่งกลับมาจากวิไลนะทุกคนนะเรากลัวไม่มีคลิปลงให้ท่านผู้ชมดูคือไม่ใช่อะไรนะไม่มีเงินนะครับผม
อันอันลงลงได้มันไม่มีปัญหาไม่มีไม่มีเงิน
เออใช่ครับลงเอออันนี้ครับไม่กลัวไม่ได้ลงครับผมเฮ้ยทำรามก่อนนะครับผม <laughs> ยอดวิวยอดวิวไม่ดีไม่เป็นไรครับ
มันจะได้เงิน
ขอได้เงินก็พอครับ พอที
เฮ้ยอันอันอันสากสากนงกูไม่เอานะ ไม่เอานะ
<laughs>
เดี๋ยวขออนุญาตไปออกตรงนู้นดีกว่า
แล้วนี้เราก็ยังไม่ได้ remap นะทุกคน เดี๋ยว เรา remap เราจะมาถ่ายให้ดูอีก ออกตัวอีกแล้ว โอเคครับก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปของผมนะผมก็มี add ไลน์ดีๆมาแนะนำก็คือ แอท เอส พี อาร์ เก้าเก้า นะผมก็คือแบบถ้าใครแบบอยากมีตังค์จัดอะไรก็คือต้องไป add นี้เลยนะคือมีเกมให้เลือกเล่นหลากหลายมากมายนะทุกคนนะรองรับธนาคารทุกธนาคารเลยนะทุกคนนะเออถ้าใครอยากเล่นก็จัดเลยเออเมื่อเช้าก็เพิ่งไปแตกมา สองพัน กว่า point ทุกคนเออ ก็อย่าลืมนะ แอท เอส พี อาร์ เก้าเก้า นะทุกคนนะเออไป <laughs> เออคนมาคนมา เออให้เขาไปก่อน เฮ้ยมันไม่ฮาหรอกมันจะเท่มากเลย ถ้ามีทางลงดีๆนะ
เฮ้ยหอบโลเดี๋ยววะ
ฮะ เออมันคือสโลว์ใช่ไหม <laughs> ฟูโซ่ ร้อยสิบ วี เอส สิบล้อ
เดี๋ยววันนี้จะมาออกตัดให้ดูครับเนี่ยครับ
โอเคฮะ รถมาอีกแล้วฮะ <laughs> ไม่ได้ออกหรอกชาตินี้นี่ ไม่ได้ออกหรอก <laughs> มันจะเกิดเลเวลหะนะ
อย่าลืมเด้วันนี้วันอะไร
ทำอะไรวะ
วันอังคารเด้
ทำไม
ฮะ
ทำไม
ตลาด
เออ ไม่เป็นไรเอาเลย
เอาปูมาค่าชัดๆขับรถมาอย่างเงี้ยเขา
<laughs> เฮ้ย กูตีของออกแล้ว
ยังแข็งจะเก่าอยู่ลูกพี่
<laughs>
เอาเลยเนาะ
ไม่ใช่ลูกปืนคอมันแตกว่ะท่าน <laughs> หนีหนีเอาไปดู เอาให้ตัดไปเลย กลัวอะไรอ่ะ ยางเราเราตัวอยู่แล้ว ยางไม่ต้องอันนี้ก็ได้
ก็ว่าแล้ว
<laughs>
พอรถมันแข็งโอ้นั่นแดงแข็ง เดี๋ยวเราหาตรงออกตัดออกตัดดีกว่า
<laughs> ท่านท่าน ก็คือกว่าจะออกได้ก็เป็นชั่วโมงนะทุกคนนะ เอ๊ะอะไรวะ <laughs> อันนี้ขนาดเราไอ้นี่เลยนะทุกคนขนาดเราตัดแกนแล้วนะตัดแผงคอแล้วไม่ได้ตัดแกน มันยังตึกตักตึกตักอยู่ มองกับเหี้ยเลย <laughs>
ลื่นมันลื่น
เอาไปเดี๋ยวผมทำให้ดู
ไอ้เหี้ยกลัวเว้ยแต่แต่เตะเตะซ้อนน่ะมันสะบัดละโอ้ ไม่ชินคอไง อ่ะเดี๋ยวตากล้องดีกว่า
โอเค
เอ้ย
เฮ้ยมันมันก็ได้อยู่บางทีอะ
มันมันก็ได้อยู่ดิว่าอะไรอะ ไม่ใช่เขาว่าเราไม่ใช่เขาว่าเราเป็นบ้าเว้ย บ้าอีเลียแล้วเนอะลงเลยลงเลยลงเลย
เฮ้ยมันมีหนามไหมไอ้เหี้ยยางกูรั่วเปล่านี่
ไม่เลือกไม่เลือก เดี๋ยวครับผมผมคลิปครับ ไอ้เหี้ยมันว่างมีสอง เฮ้ยพวกพวกคอนเทนต์อะไรเหี้ยลบลงนานี่แหละถูกแล้ว
ทำไม ไอ้เหี้ย กูเกิน ยังไม่ทันได้ออกเลยอ่ะ
เออลงซะแล้ว
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
กูเกินไปเฮ้ยเฮ้ย
เออเออ
เฮ้ย โอ้สรรหาจริงว่ะ
ไอ้เหี้ยทางลงดีไม่ลงนะ <laughs> พวกพวกออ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 กตรงนี้เลยออกตรงนี้เลย <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ลองเปล่าลองเปล่า โอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นทางดีๆดีกว่าทุกคน
ไอ้เด้อพวกผ่านรถ เอาเลยเอาเลยเอาเลย <laughs>
แรงนะว่าไม่ได้นะ
ถ้าเพิ่มไฟนิดนึงจะแรงกว่านี้
ใช่ แต่มันเอ้ยออกตรงนี้ออกได้อยู่เมื่อกี้เนี่ยมันมันมันไม่มันไม่วอดเด้
ไม่ว่า
มันเป็นคนละถนนหรือเปล่าก็ เท่อยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
ได้ครับได้
แต่ว่าเราหาฉากถ้าทุกคนอยากให้แบบเราออกตัวตกคะน้าก็บอกหนึ่งมานะทุกคนนะ
ให้โอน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 ตังมาก่อน
โอนตังมาเลยครับขอหมื่นเดียวครับผมรับจบเลย
โอนค่ะ ได้ครับ
ตกตัวตกคะน้านะผมนะ
<coughs> เหมือนเดียวนี่ค่าซ่อมใช่ไหม
ไม่หมื่นเดียว โอ้ยยังไงดีวะปั่นบาคาร่าทุกคนนะ
<laughs>
ปั่นบาคาร่าโอเคได้กี่นาที
เจ็ด
โอเคไม่เป็นไรหรอก
กว่าละ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวพาบักทีนไปทำเวียกเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ากันทุกคน
หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านู่น
เออไปก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยแล้วก็บักทีนนะแล้วก็พี่อ่านซุปเปอร์ซีนะทุกคนนะ
ใช่ ครับผม
โอเคเจอกันไป